เป็นอีกหนึ่งร้านซีฟู้ดที่ดังมากในสิงคโปร์เปิดที่ประเทศไทยด้วยเจ็ด
มา อาหาร
อย่างราคาแค่ พันแปดร้อย บาทปกติ
จาก
สองพันหกร้อยห้าสิบแปด บาทเพื่อนตอนนี้วิกอยู่ที่ร้าน
เพื่อน
Jumbo seafood ร้านซีฟู้ดที่มีสาขาอยู่ทั่วโลกชื่อเสียงโด่งดังมากว่า
เป็น มี
สาม ทศวรรษเลยอาหารทุกเมนูสดคุณภาพเยี่ยมซึ่งเมนูซีฟู้ดเป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านเขาเลยนะเราจองผ่าน
อาหาร ซึ่ง วันนี้
Hungry Hub สั่งเป็นเซตราคาถูกมากเมนูแรกไก่ทอดกระเทียมหนังกรอบเนื้อนุ่มฉ่ำถ้าจะให้อร่อยนะเขามีเกลือให้จิ้มด้วยเลิศเลยเมนูนี้เนื้อปูก้อนผัดซอสพริกพร้อมกับหมั่นโถทอดปูมาเป็นก้อนเลยรสชาติเข้มข้นเผ็ดลิ้นคู่กับหมั่นโถทอดนะอร่อยกลมกล่อมเลยแล้วหิวอ่ะต่อกันที่เมนูนี้ซาลาเปาลาวาแป้งซาลาเปานะมีความนุ่มซอสไข่เค็มของเขานะเข้มข้นละมุนกลมกล่อมเยิ้มๆเลยเมนูนี้โคตรชอบข้าวผัดไก่และปลาเค็มข้าวเม็ดร่วนหอมกระทะไก่และปลาเค็มมาผัดได้กลมกล่อมเมนูนี้ผัดบรอกโคลีบรอกโคลีนะกรอบอร่อยกระเทียมหอมมากเราชอบสุดๆเลยเมนูเนี้ยต่อกันที่หนังปลาทอดไข่เค็มความเคี้ยวเพลินเค็มๆหอมๆ
เม ตัว ใน เม เสิร์ฟ เนื้อปู กินนิด เห็น มา ตัว ตัว เมนู ตัว ตัว เมนู ตัว ผัดมากับ มี อร่อย
เฉยเลยอ่ะกินเพลินกาวแป้งบางไส้แน่นอร่อยขอย้ำนะเจ็ดเมนูราคาแค่
ฮะ ขอ
พันแปดร้อยบาทปกติ
จาก
สองพันหกร้อย